ลายแบบเลยลูกแต่
ไปได้หลายแบบ
โอ้ยจากผู้หญิงทางดอกแดงแข็งแห้งแท้ดอกดังชาย
พูดน่ะ
เออ
จากอีแก้วผู้ให้ โอ้ยจากอีแก้วผู้ให้
เอาได้บ่ทำนองนี่
มันก็คือเก่าเหรอวะ
จากนางแก้ว
โอ้
คือเก่าแต่ว่า
ให้
ยก็
เปลี่ยน
โอ้
มี
มองเล่น
ย
คือเฮาสิเป็นอ่อนผู้ฟัง
มันเบิดแล้วตอนนี้
มันว่าจะได้
เด้
อันนั้นก็หมายความว่าเราได้กรเราได้
อันนั้นคืออ่อนเด้
ว่าคนลำเป็ด
จังหวะแล้ว
คำเสริม
หนูจะมาโดยธรรมชาติเอง
คำเสริมเอามาให้มวน
มันจะมาธรรมชาติของมันเอง
เฮาสิเสริมแล้วเฮาสิอ่อนคนฟังเด้
อืม
โอ้ยจากอีแก้วผู้ให้
มันเป็นคำเสริมมันเป็นคำเสริม
คันมันตรง
จากอีแก้วผู้ให้
คันมันตรงเลยคือจากอีแก้วผู้ให้แต่ถ้าเล่นได้แล้วมันก็คือโอ้ยจากอีแก้วผู้ให้
จากนี่มันก็เป็นจาก เล่าๆแม่เข้าใจบ่
มันก็ได้
จากอีแก้วผู้ให้
อีแก้วกับผู้ให้
แมน
อีแก้ว
กับผู้ให้
จากอีแก้วผู้ให้
มันม่วนเอง
แมน
ให้แบบนี้มันให้
มันก็สำเนียงดิ
ผู้ให้
เออ
จากอีแก้วผู้ให้
เออ
เป็นชายรอพอดู
ก็ดูดี
ดี
เออแต่ก็มันก็ไม่ได้เล่นทุกวันนะลูก
จ้ะ
ก็คือแม่ว่านั่นล่ะว่าจากอีแก้วผู้ให้เป็นใช่รอเนาะดูดี
มันเปลี่ยนไปเลย
มันก็สามารถไปได้ต่อโดยที่ไม่ต้องเล่นลูกคอก็ได้วันเมื่อไหร่ที่กูขี้ขานกูไม่มีลมแต่ว่าแต่ต้องวายมันมวนเด้
เออ
จ้ะ
ต้องวายมันมวนเด้เออ
แม่นว่าเล่าไก่ม่วน จากอีแก้วผู้ให้เป็นชายรอพ่อดูดี ยังมีกระมวลไปเลย
เออที่ล้มจนพูดซื่อๆเด้แต่ว่าต้อง
ไม่ได้ขี้ขัน
บ่แม่นมือใดมือใดบ่
บ่มีมือขี่ข้าน
มือใด มือใดอันหน้าเวทีมันบ่มีคนมันกวนเฮาแต่ว่า
ไหน
เออ
เฮาต้องวายมันม่วน
มันมีดอกมือของขัน
เออ
เสียว่าเนี่ยมันมีดอกมือของขันมันก็ว่าไปมัน
เขาเรียกว่าอันนั้นเป็นคำตรงแต่ให้มันอยู่ใน
บ่เล่นเสียงว่าแบบบ่เล่นเสียงแต่ว่าต้องม่วน
อันนี้มันก็ต้องม่วน
เมโลดี้ของมัน
บ่ได้ลงบ่ได้ลงเสีย
ว่าจังไดมันก็ม่วน
เออ
คันเฮาได้จังหวะแล้วว่าจังไดก็ม่วน
กวน
โอ้ยโอ้ยซื่อๆแม่ก็ม่วนแล้วเด้นี่โอ้ยอ้อยคนอ่อนใส่คน
เออ
โอ้ยจากอีแก้วผู้ให้
เป็นใช้รอพ่อดูดี
ขนาดเสียงสุดของแม่ยังเขาว่าผู้หายอยู่
จากอีแก้วผู้ให้
หนูพยายามจะออมปากให้ไว้ อย่าออมปากไว้
ตัวมันเสียงดีอยู่แล้วแม่
ปันปันอ้าปาก
เป็นชายรอพ่อดูเดียว
พูน
บางที
ตายแล้วตายแล้วพ่อ
บางที
เลยว่า
บางเที่ยน่ะเสียงเขาน่ะ
คือหายใจอยู่ได้นี่
เสียงเขามันก็มีมือแหบไปลูกเพราะมือได้แหบเขาก็มันสิเบียดจากใช้รอพ่อดูดี มันว่าบ่ได้เด้มือเสียงแหบเราต้องหาวิธีเล่นแบบใหม่
มือเขาเสียงแหบก็มีมือเสียงบ่ดี
จากใช้รอพ่อดูดี
ลงเลยเหรอ
ก็มี
จากใช้รอพ่อดู
แก้วมานี่มีมอน
เสียแต่
ที่แต่งโอนให้คน
แล้วก่อน
เออ
นั่น
คน แม่คนคนมาอีกรอบนึงเนี่ย อันนี้
มันว่าได้หลายผู้ใหญ่แบบ
แก้วมานี่มีมอนที่แต่งโอนให้คน
ดังก็เก่าอีก
เออ เอาอีกก้อนหนึงลูกบ่เนี่ย
น้ำตาสิไหล
กลับมารอบไหนมันได้เด้อ
แม่แกเป็นเด็กเกิดมีครูบาหัดจังคือแม่ซะแต่เจ้าของเป็นหมอลำ
อันนี้หมู่หนูโชคดีคักแล้ว
อันนี้ครูบาเขียนมาแล้ว ได้เมื่อจุก่อนมาว่าให้เพิ่นครูบาก็บ่แม่นครูบาผู้หญิงซ้ำมีแต่ครูบาผู้ชาย
เอามาว่าเอานะ
อ้ายเขาฮอดบ่อันนั้นซั่นเด้
อันใดสิม่วนเฮาว่าเอา
บัดนี้ก็จังแม่นผู้แม่ป้าหัดบัดนี้แม่สิลำอยู่ไสแม่ก็ลำเฮ็ดจังไดแม่ก็ลำลงทงลงทาตำป่นตำแจ่วบ่แม่นเว้าเล่นเด้ลูก ลำเด้
ตำแก้วก็ลำเด้
ลำลำให้พ่อ
ตำป่นก็ลำ
บัดนี้เป็นหยังบัดนี้กันบ่มีผู้ใดสอนดอกก็ว่าเอ๊ะกูบ่องนี่มันม่วนบ่ว่าเอาเพราะว่าปั๊บแล้วก็มาว่าให้ฟังสิล่ะเอ๊ะอันแม่มันว่าสิม่วนบ่เออว่าแล้วห่าหนูว่าแบบนี้ล่ะ
ให้แม่ฟังครับ อีแม่นี่สอน
เออคันมันได้ทั้งสองอย่างเอาเลยทั้งสองอย่างมื้อใดอันฟ้าวก็ไปอย่างหนึงมื้อใดบ่ฟ้าวก็เล่นไปอย่างหนึงสิ
อันยามเพิ่นหยุด กันได้ก่อนก็ขี่ติ้วลิดไปแท่นนคร บอกให้ซ้ำนั่น มันจังสิได้มีเวลา หมายถึงว่า
อืม
ไปเมิดมืออยู่เมิดมือแต่เจ้าของยองเอาแต่เจ้าของ
เอาหันว่างก็ไปหาแม่ก็ได้
นั่นแล้ว
จ้ะ
เขาเอิ้นว่าเรียนพิเศษ
อืม
ที่จังนักเรียนเขาไปเรียนพิเศษ
แม่น
แม่คันหนูว่าบ่ม่วนว่าให้ฟังแหน่ แม่ว่า
หมายถึงว่าเอ้า
เออครับบ่ไกลกันขี่รถจ้ำไปหา
เสียงผู้หญิงคือกันมัน
บ่ไกลจากบ้านหนู
รถตัว
บ่ไกล
ไกลๆแล้ว
นั่นแหละ
เว้ยกูเจ้าตั่วนั่นน่ะ
นี คือบ่ไปหาแม่แต่กี่ซั่น
กูเจ้าตัวนั่นน่ะ
หนูบ่ได้รับแม่ตะกี้แหม่หนูย่างนำเขาซื่อ
บ่แม่นยามนั้นเขาก็ก่อนกลางให้ท่องไว้นะ
โอ้ยแต่ต่อไปมันจะไม่ใช่แล้ว
แม่หนูจากลำก่อนนี้เด้ว่าซั่นหา
ต่อไปหนูจะไม่ใช่แล้ว
เอาลำได้มันดีที่สุดแล้วลูก
มื้อนี้ แม่นว่าเว้าพุ่นเว้าพี่เดะล่ะ คันโตลำได้คือแม่นี่เหยียบแผ่นดินเดียงแม่นบ่
แม่น
อีหลีมันเสียงดีแล้วบัดนี้มันสิกระจายไปข้างหน้าแม่นบ่
แม่น แม่น
มันสิแตกไปแตกไป ไปข้างหน้าโตสิรู้จัก
คนออกหมดแล้ว
คนดอกนี้
หม้องเติม
มันหนาว
มันเด้
หม้องแต่งไปเด้ลูก
หวานอยู่ครับจนว่า
อืม อืม
นี่
ฮ้อนนะ
ตามที่พ่อเคยสัมผัสมา
อืม
นี่แม่เต๋านี่ลำเสียงดีเสียงใสเสียงหยังแล้วก็อีกคนหนึ่งคือแม่บอมอยู่บ้าน ตำบลศรีสุข
ทางลำ ทางเดือบ
ลำแบบเดียวกันเด็กเท่าใดแฮ่งหองไปหน้าเด็กเท่าใดแฮ่งใสไปหน้าเสียงแบบนี้
มื้อนั้น
แฮ่งม่วนไปหน้าฟังคนคิงลูกเด้แต่สมัยก่อน
มาหลามาออมแยม
แล้วก็อีกแล้ว
มาลูกมาเดี๋ยวแม่
อยู่ใจเร็วๆได้
ต้องจับเสียงจับหยัง
ครูจะกลับแล้วนะมาแม่
แล้วล่ะ
พยายามหัดให้มันได้
สู่เหมือนกันลูกมาใครจะเอาก่อน
พ่อจะบอกว่า
อยู่
เดี๋ยว
ลำ
ใจ
ให้ปันปันเหลืออีกก่อนหนึ่งใช่ไหม
ให้เน้นเป็นคำให้คำออกคำอีสาน
อืม อืม
แล้วพยายามอย่าออมปากให้เร็ว
ปันปัน เหลืออีกก่อนหนึ่งบ่
แม่น
ให้อ้าปากไว้ที่ตลอด
ต้องไปรับว่าต้องไปยุ่งเห็นบ่
อ้าปากไว้อย่าออมปาก
เสียงนี่ให้มันมีน้ำหนักเต็มเต็ม
มันได้นายกรัฐมนตรีใหม่แล้วตอนนี้
เต็ม
ผู้ให้
เอาไปมาได้
ยาวไปแฮ่งให้คือเก่า
อุ้งอิงเดี๋ยวบัดนี้นี่
แต่ถ้าออมปุ๊บมันสิวับลงเลย
อืม
มันสิออก
มันสิออกแต่ข้างหวานเนาะ
นะ
ไป
โอ้ยว่า
ทางลูกทุ่งไหม
เอาวางแผนมาแล้ว
ให้มันเป็นคำเป็นคำ
เออ
เรื่องดิจิตอล
มัน สิบ่ได้
บ่ที่จริง
ก็ได้เนาะแม่เนาะ
คือเรียกว่าทุกคำเป็นคำของอีสานทั้งหมด
ทักษิณเราก็บ่ให้ลูกเป็นตลอดแต่มันปฏิเสธบ่ได้
อย่าให้เป็นลำไทย
อุ้ยเราไม่
ถ้าลำไทยแล้วมันสิ
เรา
เป็น
บ่ม่วน
บ่ให้เป็นแต่ว่ามันปฏิเสธบ่ได้
มันเป็นแผนการของเขา
แม่น
ให้เป็นคำอีสาน
แผนการมันคือ
เขาเว้าอีสานเว้าลาวบ่
ละพ่อ
ผลละบังสุดท้ายผลละ จังสิเอาลง
นี่ ดีบ่ดีนี่ล่วงทั้งพ่อทั้งลูกได้รอบนี่
เออ
แผนที่เขาเล่นกันอยู่นี่
อันนี้ของแม่ฟังก่อนเนาะอีกก่อนหนึ่ง
เพิ่นก็สิคิดว่าคนหู บ่ทันเกมเพิ่นตัว
ทักษิณแล้วก็บ่ให้ลูกเป็นรอบนี้แต่ว่ามันจำเป็น
บ่เป็
บ่ให้เปลี่ยนแต่ว่าแผนเขาเจ้านั่นล่ะเฒ่า
บ่ให้เป็นบ่ให้เป็น
หืม
บ่ให้เป็น
บ่ให้เปลี่ยนก็สิแผนเขาเจ้านั่นล่ะ
บ่เราบ่ให้
แม่น
สิขึ้นคีย์ได้เนาะลืม
ลูกเป็นเลยได้เท่ารอบนี้
แม่นรอบนี้บ่ให้เป็น
พ่อ
บ่ให้เป็นเลยเด้
แต่ว่ารอบต่อไปไม่แน่
เว้ากันไปตาม
รอบที่จะแก้ปัญหาเนี่ยรอบที่สิลงเลือกตั้งเนี่ยไม่แน่
แม่นแต่ว่ารอบนี้
เว้ากันไปตามเรื่อง
รอบนี้บ่ได้
คันได้รอบนี้คันได้
ตามการนิทาน
แม่น
เก่า
แต่ว่ารอบสิลงเลือกตั้งเนี่ยอาจจะ
ไม่ใช่สำเนียงแล้วให้แม่
มันบ่มีเสียงแคนมันเลย
ปล่อยมาใหม่
ขึ้นบ่ถูก
ไปบ่ได้
เอาก็เปิดแค้น
พอที่เปิดมา
เพราะว่ามันบ่มี จ่ายใส่ตู้
โอ้อะไร 3 นาทีเลย ตายแล้ว ทำไมเราว่าปากเป่ากัน
ใส่เสียงแคน
โอ้
ใส่เสียงแค่
โหดเลยว่า
มันจังหูจัก
อย่าเปิดอย่าเปิดไม่พอกัน เอาบัตร
พอแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เป็นก่อนนี่คือ เนี่ยย่างเสียงเจ้าของ
เว้ากันไปตามเรื่องตามการนิทานเก่า มาแต่โกแค่เขานำมาเว้าดอกเล่าขาน และเป็นนิทานพื้นบ้านได้ยินอ่านกันมาโดน
อ่านกันมาโดน
น่าเป็นมาโตเป็นคนได้ทุกทนมานั่นแล้ว
อืม
วิบากกรรมนางแก้วหลายแน่ หลายแน่หลาย
หลายแนว
หลายแนวต้องฟันฝ่า
หลายแนวต้องฟันฝ่า
วิบากกรรมนางแก้วไหลแนวเอ้ยต้องฟัน ฟ้า
นั่นล่ะคันมันลงยากเอาเอ้ย